เอ้ยนี่อีกครั้งหนึ่งโอ้แตกแล้วแตกแล้ว
นี่
นี่ไหมเดี๋ยวสอนจะฟังแห้ง เออ เร็ว
เดี๋ยวปัดให้ข่อยก่อนเดี๋ยวนี้ เจ็บแขนแล้ว
โอ้ยโอ้ย หมดแดดกัด มัดดีๆมัดดีๆมันออกเล่น
นี่เนาะ เบิ่มสิบ่โคตรสุ่มได้บ่
สูบไหมมันโคตรถุงอยู่ในนี่
ใบ
กินยาดอก
สวัสดีครับพี่น้องปองไปสุขุสุขคนครับมื้อนี้มาอยู่กับผมทิดไก่จองอีสานทุ่งกุลาครับพี่น้อง มื้อนี้ครับเข้ามาเหมาสะคือเก่าครับ นี่ครับผม สะเสียชาญครับผมบ้านกูกาสิงห์ครับ เฮาอยู่ที่หนองผือยาวครับมื้อนี้ มาสู่ป่าคือเก่าแล้วพี่น้องป่ากัดโอ้ ว่าเป็นไหลอยู่แล้วครับผมนะบ่อนบึมบั่มบึมบั่มอยู่ครับพี่น้อง ยางมาทางไต่ร่มยางมาบ่ได้เลยครับนี่ข้าวปลา คุณครับตาแผนเรากำลังเลาะหาหยังหาอันขี้กระเดือนวะบอกว่า เอาไปยังไม่ คุณครับทีมงานอีกทางหนึ่งพากันนั่งอยู่พูนครับอยู่เทิงคู่สาพุ่นครับ จะได้ก็ติดตามชมมั้งครับพี่น้องว่าสีมานบ่ครับผม สระน้อยนี่ก็สิประมาณ 5,000 ชู่ครับ ถึงว่า 5,000 ชู่วะเนี่ย ปลาไหลดอกปลาดุกเนาะ ติดตามมึงครับพี่น้อง
อ่า ถุงกุล่าลูกสาวถุงกุล่า
พี่ครับ ทีมงานทางหนึ่งกำลังพากันนั่งแก่ฮ้อนโอ้สาวสองสาว
สาวแรกแยม
สาวแรกย่ำ
สาวแรกแยม
พากันนั่งเศร้าหมเศร้ามีแห้งครับ
โอ้
ถาน้ำบกสานี่ก็สิเก็บประมาณจักมือสองมือ
สองมือ
สูบก็สิประมาณมือหนึ่งครับผมจังสิบก
ตัวหนึ่งก็ครึ่งหนึ่งละ
เฮ็ดหยังดังไฟต้มปลาไหมฮะ
เอาของมา
แดดไรแล้วครับพี่น้อง พากันต้มปลากินข้าวเที่ยงครับน้ำกำลังจะบกครับนี่ นี่ครับปลาไอ้บ่าวสวนเรามาได้หลายบ่ แล้วซื้อจักบาทสั่งไว้นั่น
ซื้อเก้าร้อย
เอาคือว่าซื้อ1,000
เอาปลา
ต่อได้900บ่
อย่างนั้น ตะคอ ไม่ตาย
ใส่เบิ่งกันน่ะ
ว่าคอยต้องสั่ง
นี่ครับ ไอ้บ่าวสวนเรามาโอ้
อันนี้มาต้มสม เดี๋ยวเขาเข็นมา โอ้ยสองล่างเนาะหยัดบอกกอก
เบ้
หน่วยใดสวนหน่วยเราพระมิตรน่ะ
ย
มึงเห็นนั่น
เบิ่งปลาแววสวนครับพี่น้อง
ว่าตายพอตาย
โอ้
อันนี้ตาย
ตายแล้วเอาไปแกง ตาย
นี่ก็ไก่สีตายแข็งแค่ได้
เอาไปแกล้งน้ำออก
กำลังพากัน
เพราะว่าเดี๋ยว
ดังไฟสีต้มปลาครับสีจังไหนนี่กินนี่ปลาต้มหรือแกงหรือจังไหน
เล่าอะไรนี่นะ
ย่าง
เตอเห็ด
ที่มาไทยเกิน
กับบ่
มัน ไปเอาโมไปได้ช็อตมาแล้วเพิ่นเอาล่างเอาใส่ล่างเลย ก็เลยบอกฉันเล่าว่าจะพักไปก่อนจะ หานาที10 นาที พักจังได้เป็นพ่อข้าวตัวไป
ข้างหม้อเรียบร้อยครับตำเครื่องไว้เอา
ตาใส่น้อง
ไอ้หมอนี่นอนหัวตื่นป่ะนี่ นะ
หมดแดงเขาก็
หวานเจี๊ยบ
พูดเลย
มึง
มันเจี๊ยบให้อีพ่อไก่ก่อน
<laughs> เฮ้ยหวานเจี๊ยบกันนะดู
โอ้ไก่แม่นะ น้ำมันอะไร ไก่ว่าโอ้ยจะไปเอาทองเขาเอาไว้แล้ว บอกพูดว่ากูว่าโอ้ยถ้ามาสองคนไหมถ้าไฟเจ้าดีเจ้าไปเอา
ทั้งนี้ไม่ให้ยังนี่
ทองนั้นเลย
เป๊กเรา
ของข่อย
โอ้
ไฟข่อยเอาไปอยู่ ตามันขาดมันว่า เฮ้ยมาจอดยิงคนกันดอกมันพอได้ยิงกันเลยสอดเอาในกระเพาะ
กำลังตำเครื่องครับพี่น้อง
เฮ้ยข่อยลงมาห่วงตาข่อยแม่
ใส่อีกบ่
เจอหมดแดง
ข่อยห่วงปลาข่อยหน้าข่อยขึ้นมา
โอ้ยบอกพริก แล้วไข่เนี่ยอยู่ดิ
ข่อยบอกเว้ยน้ำมันอยู่ไหน
สิเบลหมดแดง
ฮะ
สิเบลหมดแดง
ใส่หอมกับ พริกข้อเนาะ
เออหอมกระเทียมใส่เลย
ใส่หอมแดงครับ ตะไคร้ก็ใบมะกรูดแค่นั้น
ตะไคร้ กับข่าทุบเอา
ใส่บ่หัวใส่อยู่สิ
มันพากันกินข้าวแล้วฉันดอก
นี่
โอ้ยกูบอก
เป็นจัง
บักขามกกนี่
ครับ
วงเขาเสียบ่หลาย
ใส่เครื่องลงเรียบร้อย
น้ำ
สมบ่ประคำ
ปลาหลายไก่ปลาหลายเพราะสอน
ยังละสองลัง ยัดหมวก
นี่ครับพี่ทำการคั่วบีเตียจ้อย
ตัวไรสีนั่นไว้ให้
อย่างนี้ตัวสี่ตัวป่ะ
โอ้ยหมอทำอยู่ว่าแล้วอ่ะ
เดี๋ยวแต่คือห่อนแต่ที่นี่ห้อง ต้นไม้ก็บ่มี <laughs> ดีครับบรรยากาศรอบๆครับผม
ดังแบบแม่ยั่งบ่ละหำ
เดือดไป เอาลงรวด
เอาลงเลยนะเรา
ต้มมาก่อนมันจะบ่กลัว
ปลาตัวนั้นกับพวกไหวที่หลายแก้ว โอ้ปลาเนี่ย เออ
ปลาไหลตกด้วยกันเลยวะ
เอาใส่โหลดตัวเดียวนะ
เมียนจะติ
ได้ก็กินได้คือกัน
เอาไปใช้ดางไว้เป็น ที่ดังแหลวไป
ปล่อยไว้ให้สั่งอื่นยังเอา ฝากเขาไว้นั่นนะตัดหางแล้วก็ฝากเขาไว้นั่นนะ
เออ
ตอน ตัดหางไว้
ตัดหางไว้ นั่นไงเหรอเนี่ย
คนหัวกันยินอยู่เดี๋ยวนี้แหม
ซ้ำกันดีป่ะกับบ่
หมอกำลังจะเดือดครับผม
อันนี้
หมอกำลังเดือดครับพี่น้องเดี๋ยวจะพากันไปเอาหมดแดงครับผม
โอ้ยเนาะ
ถุงคือเป็นตาอันหลวมหมดแดงแต่เฮา มันมีถุงใหญ่ๆดิ มีมีดป่ะนี่ บ่ได้ใช้มีดหรือว่าอยู่ข้างอยู่จำตำหนึ่งไป แม่นบ่
บ่ได้ใส่
ซาเล้งมันจะขาดป่ะนี่
โอ้ยเนาะ ขาดก็ต้อง
พากันไปเอาหมดแดงครับผมไปเบ้าสอนเป็นคนขับครับ ถึงแล้วครับ พากันมาหาหมดแดงครับผม หั่งยังไงไปใส่เบิดเหรอ เห็นไหมเห็นไหมอยู่ตุดอยู่ข้านไหม เฮ็ด
แต่ นี่
นี่
ที่โต
บ่
มันห่างแล้ว
นี่
นี่หั่งยอดๆนี่ กองไหม
เอาอยู่ก่อนบ่ เอาประเทศไว้ดิ
มันมีขี่สองทางอยู่เชื่อมกัน
อยู่แบบนี้ ไปอยู่ข้างหนึ่ง
ทางไหนอยู่มือโต
มันไม่เกี่ยว
แตกเอาได้ นี่มันหั่ง กันย้อนนี่มันจังสิพ่อ
แตก
กองลงมาค่อยๆกองลงมา กองลงมาเดี๋ยวเอาหั่งนี่ก่อนคิด
โอเค
เอ้ยนี่อีกครั้งหนึ่งโอ้แตกแล้วแตกแล้ว
นี่
นี่ไหมเดี๋ยวสอนจะเฝ้ากล้องแห้ง เออเออ เออเออเร็ว
เดี๋ยวปัดให้คอยก้อนเดี๋ยวนี้ เต็มแขนแล้ว
โอ้ยโอ้ย หมดยากัด มันดีๆมันดีๆมันออกเล่น พ่อเราไป โน่พ่อเราที่หนปะนี่ไป
จะสมวะ
มีใครผ่าพร้อมปะ ดึงไว้จังสิ
ใช่บักขามลงก็ได้ตัวมีบักขามบ่
โย่ เดี๋ยว
เออเออ กัดก้น โอ้เวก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 
เองก็ได้ถ่ายเรากินของ
เออ
มาเด้อค่ะพี่น้อง
โอ้หมดยางกัดก้น
แซ่บแซ่บต้มปลาใส่หมดแดง
ใส่ไปเพราะไหนใส่
ว่าท่านได้ใส่ดอกค่ะกำลังจะเอาใส่
สุกไปป่า
สุกแล้วแม่ลูกขันต้มบัดนี้เหลือแตะดู เอาเทลงบึม
สิ บ่โคตรสมได้บ่
สุ่มให้มันโคตรสุ่มอยู่ในนี่
บ่ผมดอก ครับใบอันนั้น
ขมก็เป็นยาดอก น้ำมัน
นี่ดีไข่ขา
คนจะไปเอาบักกอก
ไปเอาจะข้าวเร็วๆเอาตันออกละ ตอนโอ้ยหน่อยเหยียบยังอีกเนาะเกือบตกปะไต
งาไม่ไม่ออกที่ทางหลังสอนเตะเด่น
มาเด้อค่ะพี่น้องต้มปลาใส่หมดแดงแซ่บแซ่บพุ่น ใส่ใบมันแห้งนัวแห้งหอม
ใส่หอนไปอยู่ค่ะ
ไปสูกินข้าวไปเอาบักกอก
มียังคือมีหอนแมงอันนั้นที่นี่แมงกับเตา
เออมันก็คาบไข่ตัวบะคาบก่อนขี่เนาะค่ะ
อยู่ใส่ต้นนั้นน่ะ เฮ้ยไปลงใครฝุ่นติ
ว่าจังไหน
ใส่ผักหอมครับ ผงลงเรียบร้อยโอ้หมดแดง
หมดแดงไหล แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย
ต้มข้าวเดียวคือหมดแดงขึ้นแล้ว จะเสียบครับ
ที่มึงก็เด้อผงชูรสใส่ไปเหรอ
เปียกไดเสียบวะ
จนมาบ่แซ่บไปหาหมอเด้อค่ะ ผงชูรสมาใส่
ทางนี้ได้เสียบตับกหุ่งครับผม มาไงบ่ได้หมูไปเอาบักกวากมัน พูนครับหมูนึงไปเอาบักกวาก พุ่นครับอยู่คู่สาอยู่ไกลๆพุ่นครับ
น้อยก็มาหอด ครับ ไปว่าลูกกู
นี่ครับใส่เสร็จเรียบร้อยเอาเหงาลวดหมูไปเอาบกกว่าก็เอาโดนพวด วัด มาชิมแต่มาหุงไห้เร็ว นี่ไหม นะ มันแดงด้วย
มัน ที่มัน
ชิมป่ะ สิชิมมาตามมาหุง
ที่มัน
ฮะ ชิมมึงน่ะนะ เอาพี่แล้วต่ำแซ่บป่ะ
มีมันไม่ได้เจนด้วยมั้ย
เอาชิมมึงบัดนี้มันแซ่บป่ะ
เอาไปกินมัน
เพลงไหน คือเราไป
เจ็บ
มาแต่หาเขาลองกินเอา เอาหมดแดงไปใส่บนเราบัดนี้
สมคัก
พี่ไก่
บัวมันคือขนาดละเอาบักกันนั่นใส่ถ้าเอาบักกอกมันเขาใส่ลูก สองชามเลย
แม่มันกัดกินอยู่
น้ำล้นเลยลูก คือบอก ที่นี่มาหา
พักกระถินเดินแห่งมันเนี่ยออกอยู่ว่า
พี่น้อง มาหาเขาใส่มดแดงมังเจ้าของเอาถิ่นเด้อค่ะ
มันไตมา
บัดท่านี้มันสิกัดไผกับบ่ได้รู้เด้อค่ะเด้อ ครับ
มันกำลังมีใครผ่า
เพชรฮะ
จมูก
มาแล้วครับบัดนี้
โคตรเพชร
แกงปลาสุกเรียบร้อยครับมากินข้าวด้วยกันเด้อครับผม
เอิ้นผู้แพ้มากินข้าว ไปเอิ้นผู้กินข้าว
โอ้
โอ้
ตำบักหุ่งสุดยอดเลย
โคตรอันนี้
แม่หอยของ
ต้องเพชร
เอาข้าวต้ม
แซ่บอยู่
คือบ่ตายว่ะ
เออมันสิใหม่เด้หนู
ไม่ดู
มันคาบอันนั้น
ปลา
โอ้สมดีครับ
อย่าเอาให้กิน ไปทำไอ้แกงนะไอ้แกงตำหัวเป็นนะ
หอยกับบานก็บอกหอยแมว โอ้ปลาใช่ไหม
เอาไปผู้แผน ไปดีๆขุนผู้แผนอยู่พุ่นแม่ลูกผู้แผนอยู่พุ่นเอาผู้แผนไม่กินข้าวน้ำไปเอาไปได้
มากินข้าวร่วมกันเด้อครับพี่น้องแซ่บแซ่บต้มปลา
พวกนั้นบ่เพชร
บ่ต้อง
ก็แต่ว่าตำบักหุ่งจานนี่สุดยอดเลย
เผ็ดแห้ง
แผน
น้ำซุป
ผู้แผน
งับไป
สิไปนั่งหม่องใดเนาะมันจังสิบุกข้างคุณยังบ่เผ็ด
เอาแก้วมาน้ำให้ผู้แผน
มันยังว่าเผ็ด
เจ้ามานั่งพี่ไป
เจ้าก็ให้บักสอนดูดให้ก็ได้ตัวสอนดูดตำบักหุ่งให้เล่าในสอน
บ่ไหว
แล้ว
เอิ้นเท้าไป
เบามา
เอิ้นเบ้าเหนือก่อน เอาแก้วมาน้ำลูก เอาน้ำมาลูก เหนียวเนี่ย
ติดพี่บ่า
หยัง
ตอนหน้าได้ไหม
นี่กินน้ำลายแกง
มันเบิดไป
นี่เดี๋ยวสอน
แกงเรา
เอาละครับพี่น้อง คลิปนี้ครับผมขอฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้แหละครับ ผมจะได้กะ
ได้หิวข้าวอ่ะ
ขอให้พี่น้องนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
คอมเมนต์นะกูหิวข้าว
เป็นหยังอีก มันสมติคือเผ็ด
สม